สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องป๋องเดลิเวอร์เล่าจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 นูนเยสกับสถิติที่โคตรแย่ แม้หงส์แดงฟอร์มแจ่ม ดาร์วิน นูนเยสกองหน้าตัวใหม่ของลิเวอร์พูลสร้างสถิติพรีเมียร์ลีกที่ไม่น่าจดจำหลังยิงกรอบไม่เข้าถึง 4 ครั้ง ในเกมที่หงส์แดงเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ 4-1 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ส่งผลให้ลิเวอร์พูลยังคงรั้งจ่าฝูงต่อไป นูนเยสได้รับโอกาสยิงหลายครั้งตลอดทั้งเกม โดยตลอด 90 นาที เขามีโอกาสซัดบอลไปถึง 11 ครั้ง ซึ่งมากกว่าทั้งทีมเชลซีที่ยิงไปเพียง 4 ครั้งเท่านั้น แม้โอกาสจะเยอะ แต่สุดท้ายนูนเยสก็ยังไม่สามารถทำประตูได้ แถมยังยิงจุดโทษพลาดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกอีกด้วย สถิติจากออปต้าระบุว่า นูนเยสกลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ยิงกรอบไม่เข้าถึง 4 ครั้งในเกมเดียว นับตั้งแต่เริ่มเก็บสถิติเมื่อปี 2003 ถึงแม้จะยิงไม่เข้า แต่ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็พอใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมคนใหม่ โดยคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ว่านูนเยสเล่นได้ยอดเยี่ยมในครึ่งแรก มันหยุดยั้งเขาไม่ได้เลย เขาสร้างโอกาสได้มากถึง 4 ครั้ง แม้จะยิงไม่เข้า แต่เพื่อนร่วมทีมก็สามารถยิงประตูได้ 4 ลูก ผมไม่กังวลอะไรเลย เขาจะยิงประตูได้แน่นอน เขาฟิตมาก แค่ยังโชคร้ายนิดหน่อยเท่านั้น นอกจากสถิติของนูนเยสแล้ว เกมนี้ยังเป็นการสร้างสถิติใหม่ของเชลซีด้วย พวกเขาเสียประตูจากการยิงตรงกรอบถึง 13 ครั้ง ถือเป็นจำนวนมากที่สุดที่เคยเสียให้กับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังยิงไปทั้งหมด 28 ครั้ง ซึ่งถือเป็นสถิติการยิงใส่เชลซีในเกมลีกมากที่สุด นับตั้งแต่เริ่มเก็บสถิติเช่นกัน ชัยชนะเหนือเชลซีทำให้ลิเวอร์พูลยังคงรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนต่อไป โดยนำทีมอันดับ 2 อยู่ 5 แต้ม แม้นูนเยสจะสร้างสถิติยิงกรอบไม่เข้า แต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมยังยอดเยี่ยม และมีลุ้นแชมป์อย่างเต็มที่ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ แบรดลี ฟอร์มฮอตยิงประตูแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูล คอนเนอร์ แบรดลีย์ ยิงประตูแรกในสีเสื้อสโมสร พร้อมกับผลงานอันยอดเยี่ยมของเพื่อนร่วมทีม ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะเหนือเชลซีไปได้ 4-1 ที่แอนฟิลด์แม้ดาร์วิน นูนเยสจะยิงไม่เข้ากรอบถึง 4 ครั้ง ประตูเปิดเกมมาจากการลากเลื้อยเดี่ยวของดิโอโก โชตาก่อนที่แบรดลีจะเบิกประตูแรกของตัวเองในสีเสื้อทีมชุดใหญ่ ส่งผลให้เชลซีตามหลังลิเวอร์พูล2-0 จากนั้นนูนเยสยิงจุดโทษไม่เข้าก่อนหมดครึ่งแรก โดยเป็นหนึ่งใน 4 ครั้งที่เขาซัดบอลไปชนกรอบ ซึ่งถือเป็นสถิติที่พลาดโอกาสยิงประตูสูงสุดในหนึ่งเกมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในครึ่งหลังลิเวอร์พูลใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการบวกสกอร์เพิ่ม จากลูกโหม่งของโดมินิกโซบอตไล ทางด้านเชลซีตีไข่แตกได้จากคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู แต่จากนั้นหวังที่จะพลิกกลับก็มาลายหาย เมื่อหลุยส์ ดิอาซซัดประตูที่ 4 ให้กับทีมเจ้าถิ่นได้อย่างสวยงาม โดยชัยชนะครั้งนี้ทำให้เชลซียังคงอยู่อันดับ 10 ของตาราง ส่วนความหวังในการประสบความสำเร็จของฤดูกาลน่าจะอยู่ที่การชิงชนะเลิศคาราบาวคัพในเดือนหน้า ซึ่งคู่แข่งขันของพวกเขาที่ก็คือยอดทีมอย่างลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันยังคงรั้งจ่าฝูงด้วยการนำทีมอันดับ 2 ถึง 5 แต้ม เกมนี้แสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูล พวกเขาครองเกมได้เกือบตลอด โดยเฉพาะในครึ่งแรกลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้อย่างต่อเนื่อง และจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม นูนเยสเล่นได้อย่างโดดเด่น แต่ยังขาดความแม่นยำในการจบสกอร์ส่วนแบรดลีหนุ่มน้อยวัย 18 ปี ยิงประตูแรกได้อย่างน่าประทับใจ และดูแววมีอนาคตที่สดใสกับทีม ส่วนทางด้านเชลซีพยายามแก้เกมในครึ่งหลัง แต่ก็ไม่สามารถตีตื้นได้สำเร็จ โดยเฉพาะลูกยิงของเอ็นคุนคูที่น่าจะได้จุดโทษ แต่บอลไม่ได้เข้ามาช่วยตัดสิน ชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นการยุติสถิติการเสมอกัน 7 นัดติดต่อกันระหว่าง 2 ทีม และเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ส่วนเชลซีต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเจอกันอีกครั้งในศึกชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ เอียนไรยกแบรดลีคือการค้นพบที่ไม่น่าเชื่อ คอนเนอร์ แบรดลี แบ็คขวาดาวรุ่งวัย 20 ปีของสโมสรลิเวอร์พูลกำลังสร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูล ด้วยผลงานอันโดดเด่นในตอนนี้ หลายคนยกให้เขาเป็นเจมส์มิลเนอร์คนใหม่ โดยแบรดลีนั้นเติบโตมากับอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล เขาผ่านทีมเยาวชนทุกชุดก่อนที่จะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ ก่อนที่จะได้รับโอกาสลงเล่นในเกมปรีซีซั่น ซึ่งเจ้าตัวก็โชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เขาเล่นได้อย่างมั่นใจและเต็มไปด้วยความดุดัน ก่อนที่จะได้รับความไว้วางใจจากคล็อปที่ให้โอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แบรดลีเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเช่นเดียวกับเจมส์มิลเนอร์ อดีตกัปตันทีมหงส์แดง ด้วยความร้อนแรงที่เล่นได้ทั้งรุกและรับ แถมยังมีลูกขยันช่วยทีมไล่บี้คู่ต่อสู้ตลอดทั้งเกม ทำให้ทั้งสองคนมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกัน คือเน้นเกมรับที่เหนียวแน่น รวดเร็ว และอ่านเกมเก่ง ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้ ทำให้หลายคนคาดหวังว่าแบรดลีจะกลายเป็นดาวดวงใหม่ที่จะเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลในอนาคต เขามีโอกาสสูงที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ บานชี้อลอนโซคือคนที่เหมาะจะเข้ามาแทนที่คล็อป หลังจากเจอร์เก้น คล็อปประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล แฟนบอลต่างจับจ้องว่าใครจะเป็นผู้กุมบังเหียนทีมต่อ หนึ่งในชื่อที่ร้อนแรงที่สุดคือชาบี อลอนโซ อดีตกองกลางขวัญใจเดอะค็อป ล่าสุด จอห์นบาร์นอดีตกองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์กับ Bonus Code Bets ว่าอลอนโซคือคนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาสืบทอดตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้น คล็อปที่แอนฟิลด์ โดยบาร์นกล่าวว่าโรแบร์โต เดแซบี้อยู่ที่ไบรตันมาได้1 ปีแล้ว ดังนั้นผมไม่คิดว่านั่นเป็นการจ้างงานที่เหมาะสมพอๆกับที่เขาทำที่ไบรตัน ผมคิดว่าชาบี อลอนโซจะเข้ามาแทนที่ในอุดมคติ เขารู้ว่าสโมสรและแฟนๆ รักเขา ดังนั้นเขาจึงเข้ามามีส่วนร่วมและประสบความสำเร็จกับสโมสร เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จในแง่ที่เขาทำในตอนนี้ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซน ดังนั้นมันจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมชัดเจน ฉันไม่คิดว่ามีผู้สมัครที่ยอดเยี่ยมมากกว่านี้ ในอดีตอลอนโซเคยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลระหว่างปี 2004 ถึง 2009 และประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลมากมาย เช่นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพคอมมิวนิตี้ชิลด์และยูฟ่าซูเปอร์คัพอลอนโซมีสไตล์การเล่นที่ฉลาดคุมเกมได้ดี และแม่นยำในการจ่ายบอล ลักษณะคล้ายคลึงกับคล็อปปัจจุบันอลอนโซกำลังคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนอยู่อันดับ 3 ของบุนเดสลีกา ผลงานของเขาสร้างความประทับใจให้กับหลายฝ่าย อย่างไรก็ตามยังมีข้อกังวลบางประการเกี่ยวกับอลอนโซคือยังมีประสบการณ์น้อย เพิ่งเริ่มทำงานเป็นผู้จัดการทีมเมื่อ 2 ปีก่อน และไม่เคยคุมทีมใหญ่ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเองก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆ ที่น่าสนใจเช่น อังเคลโปสเตโกกลู รูเบน อโมริม และจูเลียน นาเกนมัน อนาคตของลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไร แฟนบอลคงต้องติดตามกันต่อไป วันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ